เลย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 โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เป็นกับผมอีกแล้วนะครับกับ MiNETInGCHz นะครับวันนี้นะครับเราเป็นคลิป vlog นั่นเองนะครับผมนะก็ก็แปลกใหม่ไปนิดนึงนะขณะนี้ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมคนหนึ่งนะนั่นก็คือ โอเคไม่พูดมาเพลงฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเรามาดูกันเลยสถานที่ที่เราถ่ายทำกันในวันนี้นะครับนั่นก็คืออาคารเรียนเก่านั่นเองนะครับผมนะก็ ไม่ได้มานานมากนะครับก็ ตอนนี้ร้างไปแล้วไม่มีไม่มีใครมาเรียนแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไป อ่าดูกันเลยดีกว่านะ อาจจะได้ยินเสียงหอบนิดนึงนะเพราะเหนื่อยนะวิ่งเมื่อกี้ใช่ไหม
เก่ามากเลย
อืมใช่เก่ามากเลยนะ
พอดีเป็นเด็กใหม่เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออไอไอคนนี้เพิ่งมานะเพิ่ง นี่เราต้องทำเล่นเราต้องไหว้หรือว่าต้องอะไรก่อนเข้าอาคารไหมเขาจะหาบุกรุกไหม
ไม่หรอกก็เห็นเราใส่ชุดนักเรียนขนาดนี้
อืม เออเดี๋ยวเรามาดู ห้องที่เป็นอ่าที่ผมมาเรียนที่นี่ครั้งแรกก็คือห้องปหนึ่งนั่นเองนะเรามาดูกันเลยครับผม นี่ครับจ๊ะเอ๋อือหือ นี่ครับขออนุญาตนะครับนี่ครับผม
โอเคเก่ามาก
อันนี้เป็นเทป อุ้ยนี่เป็นเทปโอ้โหโอ้โหตายโอ้โห อันนี้เหมือนเป็นเทปปะเป็นเทปแบบ
ลำไทยชุดที่หก
เป็นเทปที่เขาไว้เปิดอ่ะอืม
นาฏศิลป์ไทยใช่ ลำไทยชุดที่หนึ่ง
เป็นอาคารไม้นะครับทุกคนครับนี่ครับแล้วเรามาดูห้องสมุดกันดีกว่าครับทุกคนครับซึ่ง
แต่ แต่หลังคาตรงนี้ยังสวยอยู่เลย
อืมใช่ตอนนี้ตอนนี้คือสีสวยนะสีสวยนะ
แต่มันเก่า
นี่อันนี้กดแล้วไฟช็อตไปเนี่ย
มาครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เยี่ยมอย่างเดียวเลยขอเข้าไปนะครับ โว้ จำได้
ตรงนี้น่าจะเก่ามาก
อันนี้เป็นห้องสมุดผสมกับห้องพยาบาลนะครับผมโอ้ยเสียงกล้องมากเลยนะ
จริง
นี่ฝั่งนี่เบสฝั่งนี้เป็นห้องสมุดนะเนี่ย
อ๋อ
เออฝั่งนี้เป็นห้องสมุด
มีแผ่นซีดีด้วย
นี่ซีดีอะไรขอหยุดขอดูหน่อยสิ
แล้วก็เคสโทรศัพท์อันนี้น่าจะ iPhone นะครับเนี่ยดูจาก
บ้าแล้ว ไม่น่าใช่ ไอโฟน นะดูแล้ว อันนี้เป็นอุ้ยแผ่นพินโก้ เป็นเพลงประกอบการสอนเพลงโฟนิกอะไรนะอ่านในเรื่องภาษาอังกฤษอ๋อเป็นเพลงเป็นแผ่นซีดีสำหรับภาษาอังกฤษนะ นี่ครับป้ายยังเขียนอยู่เลยนี่ห้องสมุด
ปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน
อ่าอันนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นห้องพยาบาลครับทุกคนครับดู
พี่ต้องเปิดติดไหม
ลองดูไหม
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วในนี้มีอะไรครับขออนุญาตดูหน่อยครับ ไหนอันนี้เป็นอ๋อเป็นป้าย
ธงถือว่า
เป็นธงนะลง
สวยนะแต่เขาไม่ใช้แล้ว
เป็นธงหนองแหวนนี่นี่มีโทรโข่งเก่าด้วยนะทุกคน
จริง
เออ ตัวนี้ดูหน่อยสิ ไม่มีเด็กชายธนพัฒน์
ภาพใครอ่ะ
นายโส
รุ่นด้วย
อุ้ย น่าจะเป็น เด็ก
รุ่นรุ่นที่เก่ามากเลย
รุ่นรุ่นเก่าอะมั้ง
แต่นี่มาจากไหนเนี่ยอันนี้ใหม่สุดแล้ว
อันนี้เอออันนี้ใหม่ <laughs> มาจากไหนวะน่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันมานี่ก่อนสิมานี่ก่อน เชี่ย ที่เปิดพัดลมอย่างเก่าอะดูดิ
ถ้าถ้าเราเปิดนี่มันจะติดไหม
ลองเปิดไปละ เอาดี ไม่ติดแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูห้องปสองเรามาดูกัน นี่อันนี้มีประตูล็อกด้วยนะไฮเทคล่านี่จ้าเอ๋สวัสดีจ้า นี่อุ้ยนี่โต๊ะครูจำได้ นี่โต๊ะครูโต๊ะหกเหลี่ยม
อุ้ยอันนั้นบอกว่าเก่าแล้วอันนี้เก่ากว่า
อืม ไหนโห เชี่ยนี่มันสวิตช์พัดลมนี่หว่า โห อะไร รูปนกอีสองตัวบอกว่าเห็นหาดทรายสวยงามทะเลกว้างใหญ่เสียงคลื่นกระทบทางฝั่งดังซ่าซ่าปูลมกำลังวิ่งไปทางโน้นทางนี้ตามชายฝั่งอ๋อนี่เป็นการคัดลายมือหรือเปล่า
ว่า ลมพัดตกใจเสีย
อันนี้มี
ขยันภาวนาขยัน
นะ
อ่านถูกไหมน่ะ
แค่นั้นจริงๆอาคารนี้อ่ะมันไม่ได้เลิกใช้เมื่อมันเพิ่งเลิกใช้เมื่อไม่นานมานี้นะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบนะทุกคนประมาณห้าปีที่แล้วเนาะ
ถือว่า ถือว่าตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่นะ
นี่ เป็นรูปอ่าในหลวงรัชกาลต่างๆนะครับอันนี้หล่อเก้านะอันนี้เป็นอันนี้หิ้งพระนะที่ไม่มีพระแล้ว
ก็น่าจะเอาไปด้วย
อืมอุ้ย จอ จอยี่ห้อจอยี่ห้อ Acer นี่ของดีสุดยอดสุดยอด
แต่เก่าไปหน่อย
เออเก่าไปนิดนึงนะ
ตังกี้มีประวัติว่าห้องมันมีห้องหนึ่งที่น่ากลัวที่เข้าไปเห็นรูปภาพแปลกๆน่ากลัวน่ากลัว
เออจริงเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ครับซึ่งเป็นห้องปสามนะซึ่งห้องนี้ผมไม่เคยใช้เรียนนะเพราะว่าเราย้ายอาคารไปก่อนแล้วนะครับนี่ มาดูกัน อืมเป็นห้องที่นี่เป็นห้องโล่งมากเลยนะ
อันนี้ต้องเดินดีๆนะไม้ไม้จะปูตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ อืม ต้องเดินตกลงไปนี่ตกล่องนี่ทำไงวะเนี่ย
หกสาม
ปีหกสามนะทุกคน วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภา
ปิดเทอมปุ๊บคือเขาย้ายเลย
ย้ายเลยใช่ อุ้ยดูดูอันนี้เป็นส่วนที่ น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนเป็นทั้งอาคารเก่าและอาคารใหม่ด้วย
อาคารใหม่ก็จะเป็นกลมๆนะแต่ว่าอันนั้นก็สัน
อืม เออ แม่
หนังเลย
พัดลมเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดละ
ใจรู้สึกว่ามันใหม่อยู่นะถ้ามองอะ
เออจริงด้วยเนาะ
ถ้าเช็ดอะเช็ดให้สะอาดอะ
เฮ้ยตรงนี้ยังเงาอยู่เลยอ่ะ
จริง
นี่เฮ้ยทุกคนอันนี้เป็นลืมดูเลยอันนี้เป็นห้องลับของผมนะที่ เอ่อเพื่อนผมชอบ เอ่อเอาว่าวมาเล่นที่โรงเรียนแล้วก็แอบซ่อนว่าวไว้ในนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อื้อหือ
มีนมลงโอ้โหมีกล่องนมโรงเรียนด้วยอ่ะนี่นะโอ้โหอันนี้บันไดคือเก่าอันนี้เสื้อฝนใครเนี่ยแต่อันนี้ อันนี้ใหม่ไหม
ก็ก็ถือว่าเก่าอ่ะเพราะดูดิมัน
เออซองซองมันดูดูเก่าเนาะดูวันหมดอายุดิหมดอายุปีสองศูนย์เอออันนี้พอดีย้ายอาคารพอดีเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะขึ้นไปดูนี่ปลอดภัยไหมเนี่ย
ปลอดภัยแน่นอน
แน่ใจนะ
เดินช้า
เดี๋ยวช้าๆอันนี้ ข้างบนนี่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะทุกคนนะมันจะกลายเป็นมันกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วเฮ้ยตรงนี้มันมีให้ส่อง
ๆคือถ้าทางเนี่ยถ้าจะวิ่งขึ้นกันอ่ะคือวิ่งขึ้นนั้นไม่ได้นะ
เออ
แคบมากเลย
เออจริงมันมันมันแคบมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นอาคารประถมนะ โอ้ยข้างบนข้างบนลมแรงมากอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้รูปรูปรอเก้านะยังอยู่นะทุกคน
จะเก่าแล้ว
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นห้องปสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะมาดูกันโอ้โห อุ้ย ยังเก่า
โอ้โหขี้นก
อืม
ฉันว่าเราเราอยากเข้าไปดีไหมมัน เดี๋ยวเราจะติดเชื้อโรคเอานะ
อืมนั่นดิ มันเป็นพวกสิ่งแปลกปลอมนะอันนี้ก็ห้องนี้ไม่มีอะไรมากห้องนี้ผมไม่เคยเรียนนะ เพราะว่ามันปิดตัวไปก่อนอาคารล่างอีกอะ
เหมือนจริง
แต่แต่กลิ่นแบบฝุ่นมากเลยอะกลิ่นโคตรฝุ่นเลย แล้วอันนี้ห้องน่าจะห้องป ห้านะแต่ว่า เข้าไปดีไหมมันเข้าได้ไหม
รู้สึกว่าสว่างกว่าข้างล่าง
อุ้ย อุ้ย
โอ้ฟัน
อันนี้อันนี้ฟันเทียมขออนุญาตเข้านะครับ อุ้ย ห้องนี้ปะ
เนย
ฮะ
yes food
เชี่ยเดี๋ยวเอานึงอันนี้เนยปีไหนเนี่ย
แต่ไปมันจะมีเนื้อไหม
มีเนื้อไหมเปิดมาน่าจะปูด
โอ้ย
อ๋ออ๋อเอาเอาไว้ใส่
สภาพแบบไอ้นี่เลยอะอะไรนะ
เอาไว้ใส่เค็มหมุด
ที่ที่เปิด
กล่องคุกกี้อ่ะ
กล่องอาร์เซนอลอ่ะเปิดมาเป็นที่เย็บผ้า
เออ เออนั่นแหละนี่อันนี้เป็น กองแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เขาเรียกเขาเรียกกองอะไรนะทุกคนนะออกโตบานปะ เอ้ยไม่ใช่ออกโตบานนี่เขาเรียกว่าอะไร ลืมแล้วทุกคนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นกองอะไรนะ
มีความน่ากลัวอยู่อย่างนึง
คือ
ภาพที่เรามาติด
เออห้องนี้แหละ เบสห้องนี้แหละที่ เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนะห้องนี้เนี่ยผมขึ้นมาแล้วเจอรูปนางรำ
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าห้องนู้น
ใช่ ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นมรดกไทย
ห้องนี้แหละเป็นห้องนางรำแล้วอยู่ๆรูปนางรำก็ตกลงมาเว้ย ตกคือตอนนั้นไม่มีลมเลย
คือมันอยู่ตรงไหน
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
รูปแต่เมื่อก่อนคือมันจะเป็นหุ่นแบบน่ากลัวมากเลยอะ
อืมใช่มัน ไม่ตอนตอนนั้นมันเป็นรูปแบบ
คนขาว
ตอนนั้น คือในห้องนี้ไม่มีลมเลยนะแต่อยู่ๆมันก็ตกลงมาเว้ย เรา <laughs> เรารีบเดินไปดีกว่าก่อนที่มันจะหลอนกว่านี้โว้ สูงสัสสัส อื้อหือ นี่สูงกว่าอาคารใหม่เราอีกอะ เอ้านี่ห้องป สี่ นี่ อันนี้ห้องป สี่ อะไรเมื่อกี้มันห้องอะไรอะ
ๆคือเขาทำห้องได้แปลกมาก
อืม
โอ้โห
นั่นเดี๋ยวมันเลี้ยงไม่แบบโอ้โห อันนี้ห้องป สี่ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ชิต อันนี้ผมไม่เคยเข้าเลยนะ ตั้งแต่เรียนมาที่เนี่ยผมไม่เคยเข้าเลย อ๋อนี่เหมือนเป็นอันนี้เหมือนโต๊ะเรียนปะ แบบเหมือนเหมือนห้องสอบเลยอะที่แบบมันมีที่กั้นไม่ให้ลอกอะอันนี้เหมือนจะเป็นห้อง น่าจะเป็นพวกแบบห้องห้องเรียนเหมือนกันแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าห้องอะไรนะทุกคนนะผม
อันนี้คือหน้าใครเนี่ยปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขอ๋อปีเก้าเก่ามาก
ฮะ
เป็น
ปีสองห้าสี่เก้าเหรอ
เหมือนจะไม่ใช่คนไทย
อืม สถานที่ต่อไปเอ้าอันนี้หมานี่อันนี้ผมนี่ เอาไปละ
รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีอันนี้เราเคยมารอบหนึ่งแล้ว
อืม เคยอันนี้เคยมารอบหนึ่งครับ
อาคารที่ผมจำได้ผมมาช่วยยกโต๊ะอะไรสักอย่างอะโต๊ะ
เป็นโต๊ะทอผ้า
ใช่อุ้ยรถ
เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้รถใหม่อยู่รถใหม่อยู่อันนี้เป็นอาคารที่สร้างเมื่อปีสองสองสี่เก้าเจ็ดป่ะซึ่งมีอายุที่ เกินเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะ
แต่อันนี้รู้สึกว่าเก่าทั้งห้องแต่มันดูไม่น่ากลัวจริง
อืม
เพราะมันมีชั้นเดียว
เดี๋ยวอันนี้เป็นอาคารอนุบาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอนุบาลหนึ่งกันดีกว่าที่ผมเคยมาเรียน นี่โห โคตรคิดถึง ดูทุกคนอันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อของเล่นนะ
อุ้ย
อะไร
นี่มัน
เฮ้ย
โลมา
เฮ้ย
ทรงมันเหมือนไอ้นี่เลยอุตตะเลเละอุตตะเลเละ
<laughs> เฮ้ยมีลูกเทนนิสด้วย ลูกเทนนิสกับลูกบอลพลาสติกเบาๆลูกบอลยางอันนี้ผมจะถ่ายไม่เยอะนะทุกคนนะเพราะว่าแบตผมใกล้จะหมดละ <laughs> แบตกล้องผมใกล้จะหมดละทุกคนแบตผมเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ที่เรามาเอากันนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
<laughs>
เอาโต๊ะ
เออโต๊ะเป็นเครื่อง
จากไหมอ่ะ
เครื่องเครื่องทอผ้านะเป็นเครื่องเย็บผ้าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
อันนี้อะไรวะเฮ้ยเปียโนเฮ้ยเปียโน
เฮ้ยเล่นเล่นนี่หมอลำหมอลำ
ตึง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 จะบอกว่าผมเล่นคีย์บอร์ดไม่เป็นนะทุกคนนะ
กระจกน่ากลัวสุดละ
กระจกโคตรมัวเลย
ที่เข้ามาตอนนั้น
ซึ่งอันนี้เป็นอาคารที่เก่าแล้วนะครับก็เลยมันจะมัวๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องอนุบาลสามกันเลยดีกว่านะสามหรือสองนะ อนุบาลสองสิเอออนุบาลสองอนุบาลสามมาอยู่อาคารใหม่แล้วก่อนจะไปดูห้องอนุบาลสองเนี่ยอันนี้คือสหกรณ์นะทุกคน มาดูกัน จำได้ครูเขาขายเป็น
นี่เครื่องคิดเลข
นี่แหละสหกรณ์โรงเรียน
เฮ้ยโอนได้
ก็ได้ฮะมีมีเลขด้วยเหรอ
เนี่ย เห็นไหมจางจาง
เออ
จางมากเลย
เฮ้ยยังใช้ได้อยู่เนี่ยอ้าโธ่ซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับขายพวกเครื่องดื่มขนมนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับผมนะซึ่งจำได้เนี่ยผมกินบ่อยสุดก็จะเป็นโอวัลตินภูเขาไฟกับนมเย็นอ่าแล้วก็ขนมปังราดนมข้น สุดยอดเลยสมัยนั้นนี่ครับ อันนี้เป็นห้องอนุบาลสองนะเรามาดูกันเลย ว้าว <laughs> นี่แหละนี่แหละนี่เลขนี้ ป้ายนี้ขอติดติดกลับไปได้ไหมไม่ได้ ป้ายเนี้ยครูให้ท่องก่อนกลับทุกวันนะแบบสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งสิบเอ็ดเอ้สิบสองมีหนึ่งกับสองอะไรเงี้ยเออ
ตอนเนี้ยปวดท้องมากเลย
ทำไม
อยากเข้าห้องน้ำ
พูดถึงห้องน้ำแล้วไปดูห้องน้ำเก่ากันไหม
เห็นเห็นแล้วน่ากลัวมากเลยของอาคารนู้น
เอ้ยแต่ผมไม่เข้าไปดีกว่าว่ะห้องน้ำเก่าเพราะว่ามันมีแต่หญ้านะกลัวที่กลัว แต่ฟักห้องน้ำผมว่าไม่เข้าไปดีกว่านะเพราะว่ามันมีแต่หญ้ากลัวจะมีงูมาฉกเอาไม่คุ้ม
นี่อันนี้คือหมาเฝ้าโรงเรียน
จ๊ะเอ๋
แต่แค่มันไม่ไปด้วยเพราะตรงนั้นมันมีแก๊งใหม่แล้ว
โอเค นะครับ ก่อนจะไปดูโรงอาหารกันเนี่ยเราขอ กินขนมก่อนนะครับซึ่งเป็นขนมโบราณนะทุกคนนะ
ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าอยากกิน
อืมคิดคิด
อืม
อือหือ เด็กสมัยนี้น่าจะไม่ค่อยได้กินกันเนี่ยขนมตังเมกรอบนะ ซึ่งมันเหนียวไปแล้ว <laughs> นี่ ตรงนี้มาเล่นซ่อนแอบกันบ่อยๆเว้ยตตอนนี้โตขนาดนี้แล้วเหรอ ตอนนั้นยังเป็นเด็กกระโปรง
ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
คือ ซนไปวันๆ
ใช่ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ไปคอหาน
อุ้ยอันนั้นน่าจะเป็นเรือนเห็ดใช่ไหม
ใช่เรือนเพาะเห็ด นี่ตรงนี้มันมีสไลเดอร์ สไลเดอร์พวกเครื่องเล่นเด็กอยู่ จำได้เลย ตอนนั้น เนี่ยมันจะมีตู้กดน้ำตรงนี้ อะไร เชี่ยสมัยไหนวะน่ะ
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย ลองเปิดดูไหม หมดอายุปีสองพันยี่สิบสอง
ผมจะลองเปิดดูนะ โอ้โห ผมจะลองเทดูนะ
อือหือ หือกลิ่น กลิ่นโคตรเหี้ยเลย อือหือ
กินกินนี่ช็อกโกแลตแต่มันแบบช็อกโกแลตไม่แท้ กินแบบนมช็อกโกแลต
กูว่าไม่น่าใช่ช็อกโกแลตนะเนี่ย
แต่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอ่ะ
โอเค น่าจะน่าจะเน่าแล้ว ไป นี่ครับ นี่ตรงนี้เป็นที่ขายขนมทุกคน ที่สัตว์โคตรเก่าเลย ดูกัน
โอ้
หืม
ไอติมหนังกรอบอุ้ยเจออีกแล้ว
อืม
แต่ไม่ใช่รสเดียวกัน
อืมเฮ้ยแบตกูเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไอติมรสเก่ามาก
เออว่ะ
อุ้ย ผมมาดูนี่ ใครเป็นติ่งมาไรเดอร์แบบผมอ่ะ
<laughs> อืม
ผมชอบทุกตัวแต่ผมจำได้แค่ตัวเดียวดีเกตครับ
ชอบ <laughs> ไหนบอกเป็นติ่งวะ นี่ อันนี้ห้องครัว ห้องครัว นี่
ห้องห้องครัวแต่ว่า
อืม เหมือน
ห้องครัวข้างบ้าน
เหมือนห้องครัวในบ้านเลยอะทุกคนมาดู
เออ
อันนี้ตรงโซนล้างจาน โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ป่าขนาดนี้เลยเหรอ
เราเราจะไม่ไปเรือนเพาะเห็ดนะครับเพราะมันรกมาก
อืม เดี๋ยวเราอ้อมมาทางนี้กันดีกว่านะ ผมไม่อยากเข้าไปในเรือนเพาะเห็ดเท่าไหร่อ่ะ มันกลัวจะมีงู
มีแน่นอน
เดี๋ยวงูกัดมาเข้าโรงพยาบาลนี่ไม่คุ้มอีกนะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนั่นเองนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ จุกรู
โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปจากที่นี่นะครับ ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตสลักชื่อตัวเองไว้หน่อยแล้วกันฮะ อุ้ย
อืม
กระดานผุเลยอะ
ไม่
ไม้เริ่มเสื่อม
มา
อุ้ย
โอ้โห เก่ามาก
หมายติ้งมาเยือน
คือถ้าผมต่อยแรงเนี่ยมันจะปุ๊ไปทะลุห้องห้องหนึ่งเลยก็ได้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเซ็นลายเซ็นทิ้งไว้ด้วย อ่า โอเค
ใครอยากมาหาลายเซ็นนี้ก็มาได้นะครับ
<laughs> มีสนับสนุนด้วยเหรอ
ครับ